เอานะครับ หลังจากที่ เรารอคอยมานาน ปลามันก็ไม่กินเบ็ดสักทีครับ สงสัยจะต้องใช้แผ่นสองแล้วนะครับ ไปขุดไส้เดือนกันดีกว่า ไส้เดือนอยู่ไหน ไปหาไส้เดือนดีกว่า ครับ ขุดหาไส้เดือน ครับ ระหว่างนี้นะครับ เรากำลังรอปลาที่จะกินเหยื่อนะครับ หลังจากที่ไปสุด เอ้ย ไปขุดไส้เดือนมานะครับ แล้วก็ตกลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไส้เดือนกำลังอยู่ในน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าปลามันจะกินหรือเปล่าครับ
ขอเสียงไส้เดือนหน่อยครับ
อันนี้เบนซ์ครับ มาตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ข้าวก็ยังไม่ได้กินครับ
ไม่ได้สักตัว
หิวข้าวมากเลยครับ เป็นไงครับเบนซ์ มาตกปลาวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีครับ ก็ดีมากเลยครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้มาครับส่วนจะหว่านแหครับ
หว่านแหที่ไหนอะ
ครับ อยู่ ทะเลสาบสงขลาครับ
โอ้โห มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
มันจ้าเสียเหลือเกิน
ครับส่วนใหญ่ก็ได้แต่พวกปลาฉลามอะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห ไอ้เย็ดเป็ดเอ้ย
ครับวันวันนี้ก็ว่าจะมาลองดูพวก พวกปลาปลานิลอะไรครับ
มันอย่างนั้นเหรอ
ก็ ครับ
เราคิดว่าจะได้ไหมตอนนี้
ก็คิดว่าได้นะครับ ดูจาก ดูจากเอ่อสภาพอากาศแล้ว คิดว่าปลาปลาคงยังไม่นอนนะครับ
อะไรนะ
คิดว่าปลาคงยังไม่นอนครับ
เอ้า เนี่ย
ครับเอานี่ไงครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเอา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 แล้วครับเอาแล้วครับ
ลองดูดิ เนี่ยมันดึงแล้วนี่
เอาแล้วครับ ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว
ได้เรื่องแล้วเหรอ
ครับ
ลองดู ลองดู ลุ้นกันหน่อย ลุ้นกันหน่อย เฮ้ย เมื่อกี้มันดึงอยู่ใช่เหรอ ทำไมไม่เหยียบอ่ะ
ครับ
มันเป็นเหี้ยอะไรของมัน
รู้มันแค่ชิมครับ
สงสัยมันชิมว่ะ เย็ดเป็ดเอ้ย นั่งรอตั้งนาน นึกว่าจะแดกมันก็ไม่แดกสักบาท นี่ครับ นี่คือร่มไทรของเรานะครับ นี่เอาผ้ามาทำเองเลยนะครับ ทำหลักสี่หลักนะครับ แล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้ครับ ตอนกลางวันครับ แดดร้อนมากครับ แต่ตอนนี้มันห้าโมงแล้วครับ จะหกโมงแล้ว นี่ครับ คืออุปกรณ์หลายๆทั้งหลายนะครับ นี่ครับ
ครับ ระหว่างที่รอ
เหยื่อใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ครับ
เหยื่อหมดนี่ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ ไปทำปลากิน
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เอาละ
โอ้โห เมื่อกี้ดึงแล้วครับเมื่อกี้ เบ้นตกใจมากเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ดึงกี่คันไม่รู้
เอาละครับเอาละครับถ้ามันดึงพร้อมกันหมดนี้เราจะทำไงครับ
ถ้าเกิดดึงพร้อมกันหมดนี่จะทำไง
ครับ
โยนเบ็ดลงน้ำเลยดีไหม
ผม
ไอ้เสือ
ผมว่าถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันดึงพร้อมกันหมดเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันครับ
เนี่ยเนี่ยคันนั้นก็เริ่มดึงแล้ว
ครับ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่นดึงดิกระชากเลย ปัก
เอาละครับ
โอ้โหเอาแล้ว
คุณผู้ชมนี่
เอาแล้ว
เอาแล้วคุณผู้ชม
เข้าแล้ว โอ้โหทำท่ามันตัวใหญ่ครับโอ้โหดึงมา วูบกระชากกระชาก
เอาแล้วคุณผู้ชม
โอ้โหกระชากอีกทีครับ
เอาแล้วครับ
อือ
เอาแล้วครับ
โอ้วิ่งเข้ามาแล้วจุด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 
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ตัวใหญ่หรือเปล่าครับ
ดูด
โอ้โห โอ้โหครับตัวโคตรใหญ่เลยดูดิ
บัดซบ เนี่ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้มาต่อไปมาลุ้นคันอีกต่อไป
ไม่ลุ้นอ่ะ
กำลังเข้าครับกำลังเข้า หูน่าเสียดายเมื่อกี้น่าจะตัวใหญ่มาก หลุดไปได้ ไม่ได้ดึงขึ้นมาก่อนให้มัน กินก่อนซะหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีลุ้นอีกหลายคัน
มีลุ้นอีก อีก
กี่คันละ
อีกหกคันนะมีหกคันครับ
อีกหกคันเหรอ
ครับ มาแต่เช้าแล้วครับดูหน้าดำมาแล้วเนี่ย
มาแต่เช้าดูหน้าดิ ดำหมดแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้กำลังจะเคลี้ยงเบ็ดครับ
เดี๋ยวผมจะผมจะไอ ผมจะดึกให้ดูนะครับ
<laughs> มันจะดึก
ผมจะดึกไปกลางๆน้ำเลยนะครับ
มันจะมันจะดึกนี่นะ
ดูนะครับ ผมจะดึกให้ไกลๆเลยครับ หนึ่งสอง
เดี๋ยวตอนเยอะถ้านางถ้า
อะไรนะ
ถ้านางเงือกมาเราจะทำไงครับ
เอา นางเงือกติดเบ็ดเหรอ
ครับ
เอ็งจะเอาไหมล่ะ
เราจะ เราจะปล่อยเขากลับลงไปสู่น้ำเหมือนเดิมหรือว่าเราจะเอาเขากลับ ไปที่มหาลัยครับ
เอาไปเรียนดีไหม เอาไปเรียนมวยไทย นางเงือกจะได้มีวิชาป้องกันตัว
แล้วเขาจะเตะยังไงล่ะครับ
อ้าว แล้วก็สอนสอนเขาจระเข้ฟาดหางดิ
เออครับแต่เขาคงใช้ได้ท่าเดียวหรอกผมว่า
ไม่นะเขาอาจจะมีหลายท่าก็ได้ ไอ้เสือ
ตอนนี้เรา รอปลากินนะครับ หรือแถวบ้านเขาเรียกรอรอปลาที่แตดเบ็ดครับ
เอียงก็
รอปลาที่แตดเบ็ด
ฮะ
โอ้
รอปลาซิแตกเบ็ด
เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ขึ้นมาครับ
ปุ๊บ
ตอนนี้มันมาแล้วครับ
นี่ครับเขาวัดนะครับไม่รู้ว่าเขาจะได้หรือเปล่าเขาดึงขึ้นมา
หนักครับเอาหนักเอาเอาหนักครับหนัก หนักครับดึงสู้ครับ
นี่ครับ วันนี้ตกมาทั้งวันแล้ว ลุ้นคันนี้ก่อนไปเลย
เมื่อกี้มันดึงตู้
เขาบอกว่ามันดึงสู้ครับ
ไม่รู้ตัวอะไรครับ
ไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรครับ มันอาจจะเป็นจระเข้ก็ได้ครับ
ได้ปลาแน่นอนครับได้ปลาแล้ว
โอ้ครับดึงมาแล้วครับตุ๊ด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 
เย้
โอ้ย โอ้ครับได้ปลามาแล้ว
ในที่สุดครับ
ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเนี่ย
นี่นะครับ
ครับ
นี่ครับปลาช่อนครับ
ปลาช่อนเหี้ยอะไร นี่ปลานิลชัดๆไอ้สอง
ครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน ถ้าเราไม่ผิดนึกว่าหลอดซีนอน
อืม
อืม เดี๋ยวตามไปดู เอาไปไหนไปไหน
ปล่อยคืนครับ
ไอ้บ้า ปล่อยปล่อยคืนได้ไง
นี่ครับ นี่คือปลาที่ได้ในวันนี้ครับ
โอ้โห
เป็นไงอ่ะ
เนี่ยมันกี่โลเนี่ย
โอ้หลายแล้ว ถ้าจะจับดูก็ประมาณ
โอ้โห
นี่คือปลาที่
เอ๊ะปลาดำๆนี่ปลาเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ครับกระปลาเหี้ยดิครับเอา
โอ้โห นึกว่าปลาทางก้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราปลาตัวดำๆออกมาให้ดูเพื่อนๆดู มันหมดแรงแล้วครับคุณคุณไม่ต้องกลัวมันตกครับ
โอ้โห อย่านะอย่าอย่าประมาทนะ
นี่ครับ
ดูครับผมบอกให้มันปั้นเล็กๆมันไม่ปั้น ดูครับมันปั้นเท่าหัวมันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเกี่ยวเม็ด เม็ด
เนี่ย
เม็ดเม็ดเม็ดโฟมครับ
ดูดิ บอกให้มันปั้นเล็กๆเล็กๆมันเปลืองดูดิปั้นเท่ากับปั้นตัวเองเลยโอ้โหปลาที่ไหนมันจะมากล้ากินมันเห็นมันก็วิ่งหนีแล้ว
ปลาไม่ได้วิ่งครับว่ายน้ำครับ
โอ้
ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ไม่ใช่มันวิ่งในน้ำเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะส่งเหยื่อ เอาละครับ กำลังทำอะไรครับ
อ๋อกำลังปั้นเหยื่อครับ
ไหนครับดูหน่อยครับ
เหยื่อครับ
<laughs> เหยื่อแล้วครับ
อันนี้เป็นก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ ดูไปก็เหมือนขี้นะครับเกลือ
อุ้ย เย็ดเป็ดเอ้ย เหมือนได้ไง หรือว่าขี้เองเหมือน
เอาเอาเอาละครับเอาละครับเอาละครับเกิดการวางมวยแล้วครับท่านครับเรามาดูมา
เฮ้ย
เอาละครับเอาละครับเอาละครับซัดกันแล้วครับเอาละครับ หยุด เอ้ย เออ ไงครับ เอ้ยถึงมือผมอะ
โอ้โห
ครับ เอาละพามากัดกันได้ครับคิดดู
หมามันแย่งอะไรวะ
อืม สงสัยกัดกันแย่งผมครับ
เย็ดเป็ดแล้ว หล่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ก็ก็ไม่หรอกครับ
เป็นหมาแย่งเลยเหรอ
ก็ไม่หลอกครับพอตัวครับ
อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะ
ครับสุดท้ายครับ
มาโชว์ฝีมือ
สุดท้ายท้ายสวดครับ
สุดท้ายแฟนสวยอะ
ครับ
หรือเปล่ารู้เปล่า
ครับอ่านี่คือบรรยากาศตอนเย็นวันนี้
ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
จะได้หรือเปล่าเนี่ย
ไปแล้วครับ ไปดูแล้วครับโอ้ยข้ามฟากไปแล้วครับโอ้ย
อืม
ตึม หาแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับ นี่ครับ
เดี๋ยว หลังจากที่เราตกเสร็จแล้ว